อะไรต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยแต่อันเนี้ยเราไม่ไม่โทษอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นที่สคริปต์เมืองเพราะว่ามันคนมันเกินเพราะงั้นเราเราเล่นไปเนี่ยยังไงเราก็ไม่มีพลาดหรอกเว้ยถ้ามีกันคนกันแค่เนี้ย แต่ถ้าเขาไม่ยอมก็ไม่เป็นไรครับแป๊บเดียวผมบอกให้ถ้าจะถ้าเล่นแบบไม่แอบอะแป๊บเดียวจบสี่ร้อยอะแป๊บเดียว แป๊บเดียวแล้วก็สู้แบบยิบตาก็สู้กันแบบว่ายิบตา ลุยเละอะ ใช่ครับคนเราไม่ไหวครับเขาพร้อมกว่าฝั่งนู้นเขาพร้อมกว่าเยอะ ต้องต้องต้องยอมรับจริงว่าฝั่งนู้นเขา เขาพร้อมจัดเลย เจ็ดสิบอะ เจ็ดสิบทุกวันอะผมคิดว่านะอย่างต่ำๆเออแต่จริง standard มันควรเจ็ดสิบทุกวันไหมแต่นี้มันแบบ น้อยเกินไม่อยากพูดจำนวนในวอลเลยแม่งอาย
พี่พี่จอดอยู่พี่จอดอยู่ตอนเนี้ยหลัง
ไม่ต้องเข้าใจด้วยว่าหกศูนย์ บี บี ซี เขาเขาว่าง story มานานเว้ยแล้วเขาเป็นแก๊งใหญ่ เขาฟาร์มแบบว่าเยอะจริง คุมรูปร้านนู่นนี่นั่น ไม่แปลกไม่แปลก
ตอนนี้เราคนประมาณหกสิบกว่านะ
เออเอาจริงๆถ้าถ้าคนเรามีอ่ะเราเราไหวเลยผมพูดเลยคนเราคนเรามีเราไหวเลยแต่คนเราไม่มีแล้วบางคนก็ไม่มาไม่ได้บอกเหตุผลไง
ตอนนี้ ทุกคนมีรถปะ
ไม่มีรถผมอยู่ที่ฟาร์ม
อืม
มีอ่า บี บี ซี อยู่เลเวลล่างสองตัวนะ
แล้วจบนี่ต้องต้องรอดูครับ ต้องรอดู
มันไม่น่าอยู่แล้วกล้วยอาจจะแบบคนนึงสอง
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อต้องรอดู
ผมมาอยู่ใกล้กล้วยแต่ว่าเดี๋ยว
พี่ว่าเสี่ยง
แต่ story นี้ผมว่า ต้องได้พักกันละเพราะว่ามันติดสิ้นเดือนด้วยถ้ายื้อไปก็ไม่มีความหมายอ่ะ เราต้องยอมรับความเป็นจริงเว้ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเราสู้เขาไม่ได้เว้ยอย่างแรกเลยต้องตั้งสมการนี้ก่อน จริงๆไม่ได้แบบว่าถอดใจนะ แต่ต้องยอมรับจริงๆมันทรัพยากรที่เรามีแม่ง มันใกล้ถึงจุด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 ทางจุดจบแล้วอะ
ลิงใช่ไหมหรือว่า
ลิงแลบอะลิง
นึกภาพออกปะ นึกภาพออกปะคือ คือเลสเองเขาก็ผมรู้เลยตอนนี้เลสอะหมดแน่นอนเว้ยผมรู้แน่นอนอะว่าเลสอะหมดแน่นอนแต่เขาด้วยความแบบว่า เขาเขา ไม่อยากพูดออกมาก็คือสู้ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ อาจจะแบบว่าให้ความเคารพลุงผมว่า ไอ้เหี้ยอย่างว่าแต่เลสเลยไอ้เหี้ยจุกยังขอเงินไอ้คือยังขอเงินตอตอสอยู่เลยนึกภาพออกปะคือคือไอ้จุกเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์อ่ะเขาเขายังไอ้เหี้ยจุกยังหมดอ่ะ นึกภาพว่าผมเองเนี่ยไม่ต้องไอ้จุกหรอกผมเองเนี่ยเหลือก่อนร้อยตัวสุดท้ายแล้วอะทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้มีสามสี่ร้อยอะแม่งเยอะมากเลยนะแม่งแบบหมดอย่างไวอะ คือเข้าใจป่ะแล้วมีน้องอีกหลาย ๆ คนที่แบบ แม่งไม่ค่อยจะมีตังค์กันนะ มันจะเอามาจากไหนกันนะของอะ แต่มันไม่มีใครพูดไง เพราะว่าสปิริต ตอนรวยคนเดียวไม่เกี่ยวครับตอนมันก็สินทรัพย์ส่วนบุคคลเนาะเรา มันเป็นความสามารถของแต่ละคนว่าใครมีกำลังหาได้เท่าไหร่ เงินตอสก็ส่วนเงินตอสเงิน เงินผมก็ส่วนเงินผมเงินน้องก็ส่วนเงินน้องแต่ตอนเนี้ยคนหลายๆคนมันเริ่มหมดกันแล้ว ใช่ไฟเลเบลผมกดไปร้อยนึงอ่ะผมกดไปร้อยนึงอ่ะเกาะเลเบลอ่ะผมกดไปร้อยนึงอ่ะยาชุบผมใช้ไปสามสิบอ่ะแต่ฝั่งนู้นก็ผมว่าฝั่งนู้นก็พอๆกันเว้ยฝั่งนู้นเขาก็ใช้เยอะเหมือนกันเว้ย
เปิด map ขึ้นมาพี่เต๋ยเปิด map ขึ้นมาพี่เต๋ย พี่เห็น
แต่เอาจริงๆอ่ะถ้าถ้ามันไม่มี bug อ่ะมันยังเล่นต่อไหวเว้ยผมว่าถ้ามันไม่มี
มีใครอยู่โรงพยาบาล
แต่ช็อตเมื่อวานเลเบลอ่ะแม่งตัดสินจริง คือแม่งตัดสินไปเลยอ่ะ จริงๆอ่ะ
ทางตกไปทางกล้วยอ่ะ
เออเมื่อวานอ่ะตั้งแต่เล่น FiveM มาสามเจ็ดสี่ปีห้าปีอ่ะเป็นวันที่ผมชุบเยอะที่สุด ใน FiveM อ่ะ ขนาดเล่นใน training กูยังไม่ชุบเยอะขนาดนั้นอ่ะเมื่อวานอ่ะ ผมไปเล่น training อ่ะสตาร์คอมมูแฟมิเลีย training อ่ะตั้งแต่ใช้ชีวิตมายังไม่เคยชุบเยอะขนาดนั้นอ่ะ เชี่ย
พี่เหนืออยู่ไหน
เออแม่ง แม่งน่าลง Guinness World Record ของ FiveM เนาะไอ้เหี้ยจดเลย fight ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์วงการ FiveM ไทย คือ บี บี ซี หกศูนย์ แล้วก็ธนาคาร อาร์ พี ไม่มีใครไม่มีใครไม่มีแน่นอนอะในวงการอะพูดเลยไม่มีแน่นอนว่าไปสี่สิบนาทีโดยที่ไม่ปิดกันไม่ได้อะ อย่างบ้า
ข้างหลังใช่ไหม
ผมผมมีผมมีผมมีที่หนึ่งอ่ะแนะนำอ่ะแต่ว่ามันอันตรายมันอันตรายหน่อยนะแต่ว่าไม่มีใครมาร้อยแน่นอนยังไงก็ไม่มีใครมาร้อย
มาได้เล็กขนาดนั้นอ่ะ
มีใครมาอยู่จะอยู่ป่ะอยู่ได้ประมาณยี่สิบอ่ะ
ผมว่าผมว่าตอนนี้เรารวมกันได้แล้วเราก็บวกกันเลยแม่เนี่ยตั้งแต่ห้าเนี่ยจำนวนคนในวอลเนี่ยแบบว่ารวมรวมบวก
มัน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 เอารถไม่ได้มันดักตรงที่เท้าไอ้ตรงที่เขาเก็บเบิก
โรงพยาบาลประมาณห้าคนสิบคนนะพี่เซิร์คเพื่อนเราตอนเนี้ย
เออเข้าใจเข้าใจ
บวกแม่งหน้าโรงพยาบาลแม่งเลย
หรือว่าเราจะตายกับโรงพยาบาลได้หมดอ่ะ
เอารถไม่ได้มั้งเนี่ย กดวาง
ไปป่ะ
หน้าโรงพยาบาลก็ได้เพื่อน
ผมผมผม
เออว่ะ
อยู่พวกไหน
พี่มาตินไปได้ไหม
กดไว้หน่อยดิใครเอารถไม่ได้กดค้างหน่อย
มันประมาณสิบคันอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ถ้าเราถ้าเราถ้าเราตายแล้วบอกเรามาชุบเราแล้วบอกว่าขอกลับโรงพยาบาลด้วยได้ป่ะเอาป่ะเรากลับโรงพยาบาลหมดเลยดีกว่าป่ะ เอาป่ะเนี่ยไปจมน้ำก็ดีไปจมน้ำไปอะไรแล้วบอกหมอขอกลับโรงพยาบาลด้วยครับรีโหลดแล้วก็กลับไปหมดเลยห้าสิบห้าคนเนี่ยไป จริงๆไปเลยไปเลยเออทำแบบนี้ดีกว่ามึงไม่ยอมตายอ่ะแล้วมึงกลับโรงพยาบาลหมดเลยไป จริงๆเออไปอยู่โรงพยาบาลเลยจบแค่นั้นแหละ เนี่ยแผนเนี้ยดีที่สุดแล้วผมว่าไม่จำเป็นต้องหารวมหรอกรวมโรงพยาบาลแม่งเลย เนี่ยจมน้ำอ่ะมึงกดตัวเองในน้ำอ่ะ ไม่ต้องสแลดได้นะไม่ต้อง ไม่ต้องสแลดได้นะไม่ต้องสแลดได้นะ
ใครอยู่โรงพยาบาลออกทางซ้ายดีกว่าปีนขึ้นตึกดีกว่าปีนขึ้นตึก
เออรอรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนจะไปเติม
พี่ปายังอยู่ไหม
โดนแบ็คลิสต์แล้วพี่เซิร์ฟเดี๋ยวผมต้องออก
ผมอีกนาทีนึงโดนแบ็คลิสต์อ่ะ
เออมึงก็ต้องออกออกแล้วเอาตัวรอดให้ได้อ่ะ
ปีนข้ามเลยปีนข้ามเลย
หมอช็อกอะ